ครับก็ สวัสดีนะครับ พบกับคลิปแรกของผมนะครับ โดนัทนะครับโดนัทมือกีตาร์นะครับ ก็ จะมาสอนเรื่อง การทดสเกลนะครับสำหรับผู้เริ่มต้น บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ สำหรับการทดสเกลนะครับ เพื่อนๆมือกีตาร์อาจจะเคยเห็นการไล่สเกล C ที่ว่า พูดเป็นภาษา สากลที่ พูดกันทั่วไปนะครับที่เราเคยได้ยินกันตั้งแต่เด็กนะครับก็คือโดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับ ทีนี้ เมื่อเราจะย้ายจาก C เป็น D นะ เราจะย้ายอย่างไรนะครับซึ่ง ผมจะใช้ วิธี การทดแบบง่ายๆนะครับคือการเลื่อนมือมาอีกช่องหนึ่งนะครับ ผู้เริ่มต้นนะครับถ้ายังไม่เข้าใจนะครับลอง ถามมือเบสหรือปรึกษามือเบสนะครับ ทางมือเบสก็ เขาก็จะทราบนะครับว่า บน โน้ตบนสายนี้เฟสนี้นะครับ มันคือโน้ตอะไรนะครับ ก็จะเป็น ถ้าปรึกษามือเบสมาอย่างเช่นว่า ตรงนี้เป็น C นะครับ ต่อมาก็จะเป็น D อย่างเงี้ยเขาจะทราบดีนะครับซึ่งเราสามารถเอามาใช้เป็นโน้ตหลักของแกนนะครับซึ่งบ่งบอกถึงคีย์ที่เราจะเอาไปใช้ได้นะครับ สำหรับการไล่สเกลง่ายๆนะครับแบบเบสิกนะครับก็ ขอยกตัวอย่างเป็น C major scale นะครับที่ อาจจะเคยเห็นกันทั่วไปนะครับ ก็คือ ครับผม ตามนี้นะครับแต่ทีนี้ เราจะย้ายจาก C เป็น D ยังไงถ้าเราจำฟอร์มนิ้วนี้ได้นะครับ เราก็จะย้ายจาก C มาโน้ต D ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ สายที่5เฟสที่5นะครับ โน้ต D เราก็ไล่ฟอร์มนิ้วเดิมนะครับแต่เพียงย้ายมาตรงนี้ ครับก็จะได้ ซึ่งเป็นคีย์ D นะครับตรงนี้ ถ้าเป็น E เราก็ขยับมาอีกนะครับก็จะเป็น ตรงนี้นะครับ ส่วนการไล่กลับก็ทางนิ้วเดิมนะครับช่องเดิม เหมือนกันนะครับ ครับผม ตามนี้ ถ้า F ก็มาอีกครับ ครับผม สำหรับทริคในการแนะนำของผมก็ มีเท่านี้ก่อนนะครับในคลิปนี้คลิปหน้าก็จะ มาแนะนำอีกนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม